สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้สิบ่เห็นหน้ายายตุ๋ยจ้าสิพาขึ้นรถเมล์จ้าพี่น้อง ตอนนี้ยายตุ๋ยก็นั่งอยู่เทิงรถเมล์จ้ายายตุ๋ยสิพาไปไสเดี๋ยวจังเบิ่งเนาะจ้าเนาะ อันนี้เป็นหม้องนั่งของคนพิการเด้อจ้า ที่ยายตุ๋ยถ่ายให้เบิ่งนี่ อันนี้ป้ายเหลืองๆนี่ก็เป็นที่เขาบอกว่าให้สำหรับพวกที่มีรถยู้รถเข็นของเด็กน้อยนะจ้าเป็นรถที่ยู้รถ ลูกรถเต้าเขาเจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นหม้องที่สำหรับคนพิการจ้ะ รถเข็นของคนพิการเนาะจ้ะเนาะ สถานที่ก็กว้างพอสมควรเนาะจ้ะหม้องที่สำหรับให้คนพิการเอารถวีลแชร์จอดเนาะจ้ะ ก็ถ้าบ่มีรถวีลแชร์ก็เป็นพวกรถแพรมเป็นรถเข็นลูกอะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบันไดที่สิขึ้นไปชั้นสองเด้อจ้ะ บันไดขึ้นไป ชั้นบนของรถเมล์จ้ะ มื้อนี้ก็เป็นฝนตกปรอยๆอยู่เบิดมื้อพี่น้องจ้ะ มองออกข้างนอกก็อาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อจ้ะสิมัวๆสลัวๆจ้ะ ก็ยายตุ๋ยก็ถ่ายอยู่เทิงรถนี่ให้เห็น บ้านเห็นเมืองเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ ยายตุ๋ยสิไปแฟลตจ้ะมื้อนี้ มีเรื่องอยู่แฟลตอีกแล้วพี่น้อง จริงๆแล้วน่ะก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนที่พ่อใหญ่สิไปโรงบาลแล้วจ้ะแต่ว่ายายตุ๋ยก็ยังบ่ทันได้มีเวลาบ่ทันได้มีโอกาสที่สิไปก็เลยปล่อยเลยตามเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พอดีพ่อใหญ่บ่อยู่บ้าน พ่อใหญ่ก็ยังอยู่โรงบาลอยู่ยายตุ๋ยก็เลยสิได้โอกาสก็สิไปเบิ่งแฟลตจักหน่อย เพราะว่ามีคนตายอยู่แฟลตนะพี่น้องจ้ะ จริงๆแล้วน่ะเรื่องนี้น่ะมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะตั้งแต่พุ่นน่ะพี่น้องตั้งแต่เดือนมกราแล้ววันที่6เดือนมกรา คือคนแก่ที่เช่าแฟลตยายตุ๋ยอยู่น่ะเนาะเพิ่นตายพี่น้องแต่ว่ายายตุ๋ยก็ยังยุ่งๆเรื่องพ่อใหญ่อยู่ดูแลพ่อใหญ่อยู่ก็เลยปล่อยเลยก็เลยบ่ทันได้ไปเฮ็ดอิหยัง เป็นตาอีโตนอีโตนเด้พี่น้องยายเลาอายุ98ปีแล้ว เลาเช่าแฟลตพ่อใหญ่อยู่นั่นตั้งแต่ ยายตุ๋ยบ่ทันได้มาตั้งแต่แฟลตเริ่มสิเฮ็ดใหม่ๆพู้นล่ะพี่น้องเลาเช่าอยู่นั่น ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ยังบ่ทันได้มาเคลียร์อิหยังรอเบิ่งอาการของพ่อใหญ่ซะก่อนว่าพ่อใหญ่สิได้กลับบ้านยามใด สิได้มีเวลาสิได้มาจัดแจง คลิปต่อไปยายตุ๋ยสิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้าว่า เหตุการณ์ที่ยายลาวตายนี่ มันเป็นจั่งใด แล้วยายตุ๋ยฮู้เรื่องดีส่ำใด เดี๋ยวยายตุ๋ยสิมาเว้าให้ฟังคลิปต่อไปจ้า แต่ว่ามื้อนี้นี่ยายตุ๋ยสิมาเบิ่งซะก่อน มาเบิ่งว่าห้องเป็นจั่งใด สภาพห้องลาวเป็นจั่งใด นี่ก็คือแฟลตยายตุ๋ยที่มองเห็นนะจ้า หม่องที่เป็นฮั้วสีเหลืองนะจ้า เป็นบล็อกแฟลตนะจ้า พ่อใหญ่ลาวบอกว่าตั้งแต่ตั้งแฟลตมาก็มีครั้งแรกนี่ล่ะ ที่มีคนเสียชีวิตอยู่ในแฟลต ยายตุ๋ยก็ขี้ขลาดขี้ขลาดเด้พี่น้อง ย้านแหม มานี่ยายตุ๋ยก็บ่กล้าเข้าไปผู้เดียวเด้นี่ ก็ต้องเอิ้นให้คนที่อยู่ในแฟลตนั่นล่ะ ให้เขาเจ้าไปเป็นหมู่ บัดนี้ยายตุ๋ยสิไปเคลียร์ไปหยังนี่ ยายตุ๋ยก็สิได้จ้างคนมาเป็นหมู่ยายตุ๋ย ให้เขามาเฮ็ด ทาสีทาหยังซอย แต่ว่ายายลาวตาย ลาวก็ตายด้วยโรคชราดอก ลาว 98 ปีแล้ว ก็บ่เป็นตาย้านปานใด แต่ยายตุ๋ยก็ยังขี้ขลาดอยู่คือเก่า บัดนี้ก็สิกลับบ้านเด้อจ้าเด้อ นี่นั่งรถเมล์อยู่นี่ ฝนตกก็เชอะแฉะอยู่บนรถเมล์จ้า รถเมล์ก็สะดวกสบายจ้าพี่น้อง ว่างเปล่า คนก็บ่ค่อยหลาย ทั้งมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นำจ้าพี่น้อง นั่งอยู่เทิงรถเมล์ตอนนี้ก็มียายตุ๋ยกับคนสองคนกำลังสิลงจ้ะ มีส่ำนี้ล่ะ ก็รวมกับคนขับอีกคนหนึ่ง แต่ว่าป้ายต่อไปพู้นล่ะก็สิมีคนขึ้นบ่ อันนี้ก็มีผู้โดยสารขึ้นมาอยู่พี่น้อง รถเขาก็จอด บ่ได้รีบบ่ได้ร้อนอิหยังเด้พี่น้องจ้า อันนี้เขาก็สิพากันขึ้นข้างบน ข้างล่างว่างๆ เขาก็บ่นั่ง เขาพากันขึ้นข้างบน ก็คือยายตุ๋ยว่าน่ะจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่น่ะ นั่งรถเมล์มันก็สะดวกสบาย พวกที่เขาเจ้าไปทำงานนี่ ส่วนมากเขาเจ้าก็นั่งรถเมล์จ้ะพี่น้อง รถเลยบ่ติด นั่งรถเมล์ก็บ่ได้ลำบากอิหยังเนาะ บ่ได้ห้อยบ่ได้โหน ข้างล่างตอนนี้ก็มียายตุ๋ยกับโซเฟอร์จ้ะ ก็เนี่ยมีคนขึ้นมาอีกแล้วบัดนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อจ้าว่า ผู้โดยสารเวลาเขาขึ้นมานี่เขาบ่ได้ฟ้าวบ่ได้แล่นบ่ได้นั่นเลยเด้จ้า แล้วก็โซเฟอร์เพิ่นก็บ่ได้รีบที่สิออกรถเลยทันทีทันใด เบิ่งพ่อใหญ่นี่ขึ้นมาแต่โดนแล้วจักยืนเว้าอิหยังอยู่ ใช้เวลาตั้งโดนนี่ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่จ้ะ อากาศสลัวๆข้างนอกมองบ่เห็นอิหยังแล้วจ้ะ คลิปต่อไปยายตุ๋ยก็สิพาไปเบิ่งว่ายายตุ๋ยสิไปเคลียร์แฟลตจั่งใดเด้อจ้ะพี่น้อง สิไปทาสีเอง หรือสิจ้างคน หรือสิเฮ็ดจั่งใด สิได้เป็นงานหนักอยู่ เดี๋ยวยายตุ๋ยรอถ้าเบิ่งว่าพ่อใหญ่นี่สิกลับมาแล้วต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ ถ้าเบิ่งอาการของพ่อใหญ่แล้วก็สิไปจัดการเฮ็ดอิหยังให้มันเรียบร้อยจ้ะ แฟลตของยายตุ๋ยน่ะก็มีผู้เฒ่าอยู่อีกคนหนึ่ง ซึ่งยายนี่ลาวก็อยู่ข้างบนจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ลาวก็บอกว่าลาวบ่ไหวแล้ว เดินขึ้นเดินลงข้างบน ลาวก็เลยบอกว่าขอลงมาอยู่ข้างล่าง นี่ล่ะ ยายตุ๋ยคิดว่าอาจสิให้ลาวนั่นล่ะมาเป็นหมู่ยายตุ๋ย <laughs> ให้ลาวมาเป็นหมู่ยายตุ๋ยอยู่ในห้องที่ยายตุ๋ยสิไปเคลียร์ใหม่ คลิปต่อไปยายตุ๋ยสิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้าว่า ที่ยายลาวตายน่ะ มันเป็นจั่งใด แล้วยายตุ๋ยฮู้เรื่องได้จั่งใด ยายตุ๋ยบ่ได้อยู่ในแฟลตนั่น แล้วมีคนแจ้งยายตุ๋ยบ่ แล้วเหตุการณ์ต่อไปมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาฟังกันคลิปต่อไป ยายตุ๋ยสิเว้าให้ฟังเด้อจ้า ตอนนี้ก็ผ่านมาอีกป้ายหนึ่งแล้วจ้า แต่ว่าก็บ่มีผู้โดยสารรอรถเมล์จ้า อีกบ่กี่ป้ายก็ถึงบ้านยายตุ๋ยแล้วจ้า อีกสองป้ายมั้งจ้า ถึงบ้านยายตุ๋ยแล้ว ปกติแล้วนี่เวลายายตุ๋ยไปแฟลตนี่ก็สิย่างไปจ้า ใช้เวลาก็บ่โดนปานใด ย่างออกกำลังกายไปนำ อันนี้ก็มีผู้โดยสารขึ้นมาอีกแล้วจ้า สังเกตเบิ่งเด้อจ้า ผู้โดยสารเวลาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็บ่ได้รีบ ยืนจ่ายเงินจ่ายหยังแบบใจเย็นๆจ้า จอดแต่ละป้ายนี่ใช้เวลาโดนโดนเด้พี่น้อง สั่วสิแล้ว สั่วสิได้ออกรถ ยิ่งถ้ามีรถวีลแชร์ขึ้นมานี่พี่น้อง คนขับนี่สิต้องลงไปดึงแท่นนั่นน่ะลงให้รถวีลแชร์น่ะขึ้นมาได้ ใช้เวลาโดนจ้ะ ป๊าด ยายคนนี้ลาวเว้าอิหยัง ลาวคือใช้เวลาโดนแท้ ขึ้นมาแต่โดนแล้ว ลาวยังบ่ทันได้แล้วอยู่ สงสัยลาวสิไปถามเส้นทางมั้งจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาลางคนก็บ่รู้เด้ว่าสิไปไส ก็ถามโชเฟอร์นั่นล่ะ โชเฟอร์ก็สิได้บอกว่าไปจั่งใดจั่งใดอีก ยายตุ๋ยนี่ก็เคยจ้ะพี่น้อง ขึ้นรถนี่บ่ฮู้สิไปไสก็ยืนถามเพิ่นอยู่หั่นล่ะ เพิ่นก็อธิบายให้ฟังอยู่หั่นล่ะ ผู้โดยสารลางคนนี่ก็มักขึ้นข้างบนพี่น้อง ยายตุ๋ยก็มักอยู่ คันถ้าสมมุติว่าเดินทางระยะทางไกลแหน่จักหน่อยนี่ ขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่มันได้มองเห็นวิวชัดเจนจ้ะพี่น้อง โชเฟอร์เพิ่นก็สิมีกล้องเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิมีกล้องเบิ่งอยู่ว่า เวลาผู้โดยสารขึ้นรถมานี่ เพิ่นต้องให้ผู้โดยสารนี่หาที่นั่งให้เรียบร้อยก่อนเด้จ้ะ บ่แม่นว่าจ่ายเงินอิหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิออกรถเลย เพิ่นสิต้องเบิ่งว่าผู้โดยสารนี่หาที่นั่งเรียบร้อยไป เพิ่นจั่งค่อยสตาร์ทที่สิออกรถเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ยายตุ๋ยก็บ่มีเนื้อหาสาระอิหยังดอกพี่น้อง ก็พามานั่งรถเมล์เบิ่งวิวข้างทางเนาะจ้ะ แต่ก็มองบ่เห็นอิหยังดอก วิวก็สลัวๆ เพราะว่ามีหมอกมีฝนเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ที่พ่อใหญ่ยังบ่ทันได้กลับจากโรงบาล ยายตุ๋ยก็อาจสิออกไปเบิ่งข้างนอกแหน่จักหน่อย ก็ถ้าให้พ่อใหญ่มาบ้านซะก่อนว่าพ่อใหญ่สิต้องการแบบใดแหน่ ยายตุ๋ยก็สิมาเว้าให้ฟังต่อไปเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักนะคะ ยายตุ๋ยก็อยากสิบอกว่าขอมอบความรักให้กับพี่น้องป้องปายทุกทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ รักกันไว้ดีกว่าชังกันนะคะ มาเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ ขอให้พี่น้องป้องปายทุกทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นคือเก่าเด้อจ้า เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีจ้า